น้องบิ๊กได้ไปเยี่ยมนาริตะหรือยังครับไม่ได้ไปครับเพราะว่าวันนี้มีงาน วันนี้มี3งานแล้วตอนเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ตอนดึกก็ต้องไปปฐมอีกแล้วก็เสร็จจากปฐมผมต้องเดินทางไปกรุงเทพเพราะว่าพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตที่ร้านอีสานปิ่น
ปิ่นเกล้า
เก้าบอกหรืออินเตอร์หรือเอียง
เอาปิ่นเกล้า
อีสานปิ่นเกล้าบอก นั่นแหละพรุ่งนี้ลงกรุงเทพนะครับพรุ่งนี้ลงกทมเพราะว่าจะต้องพาโตเกียวมิวสิกไป on tour อีกรอบก่อนได้ไปแต่ว่ารอบนี้คือไม่ได้ไปเลยเพราะว่าน้องมาป่วยกระทันหันด้วยแล้วผมต้องเดินทางข้ามภาคอ่ะคือไม่ได้ข้ามจังหวัดอ่ะคือข้ามภาคเลย
รอบนี้น่าจะ5-6 วันที่เรา
อ่ะนะ
ต้อง5-6 วันปะที่เราต้อง
ใช่ รอบนี้คือไปแบบ
เทพระยองพัทยา
ยาวเลย ก็เลยไทยมันเป็นสีหนึ่งในกล่องเป็นสีหนึ่ง คิดดีจ้า แต่ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปวันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมน้องแต่ว่าโทรหาลูกตลอดโทรหาลูกแบบด้วยที่หน้าที่การงานเราด้วยเราไม่ได้ไปนะครับ ใช่